มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทาง YouTube สู่หูสู่คนทั่วทิพย์ทั่วแดนเมืองนอกเมืองนาแคนาดาฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่แถวฝั่งพี่น้องไทยลาวหนุ่มและสาวเขมรพม่าขอกล่าวว่าสบายดีสู่คนพ้อกับข่อยอีกแล้ว ลิงเล็กวันนี้ลิงสิพามากินขนมเส้นอีกแล้ว ใส่พริกป่น มีผัก นางโตมีผักพลูคาว มีเสริมสะระแหน่มีสลัด น้ำยาป่าพี่น้องน้ำยาป่า เด้อจวดจัดเด้อนี่ ก่อนอื่นเป็นกำลังใจให้กันหน่อยเด้อครับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่แวะเข้ามาแล้วก็เพิ่มยอดให้ลิงเล็กนำแน่ เพิ่มให้แล้วแล้วใจเย็นๆเดี๋ยวลิงเล็กแวะไปหา นี่ โอ้ อู้ ว้าหล่น หล่นถ้วยเลย <laughs> หล่นจานเลย ตายตายตายกินเบิดบ่ละบาดนี่ เดี๋ยวคนก่อนคนก่อน อื้อหือ โอ้ โอ้ยใส่จานมันต้องบ่คือวะ น้ำมันสิเหี่ย ซดน้ำ <laughs> ซดน้ำให้มัน บก มีเลือดมีขาไก่นะพี่น้อง ใส่พริกป่น มันค่อยหอม จวดจวดจวดคักคักคัก มึงเด้อ ตามด้วยผัก มาเด้อ กินเส้นนี่ละง่าย บ่เส้นขนมเส้นก็เส้นต้มมาม่า รถขายของ ผักมันปู สะระแหน่ ผักภูเขาเนี่ยเป็นคนปลูกลิงเป็นคนเก็บ ประมาณว่าผู้กินบ่ได้ปลูกผู้ปลูกบ่ได้กินนะ ของแซ่บอยู่นำผู้มักอีหลีเด้นี่ พี่น้องทั้งเมืองนอกเมืองนาคือสิเย็น คือสิบ่ฮ้อนคืออยู่เมืองไทย เมืองไทยนี่ฮ้อนแฮง ว่ามันตะเว็น10หน่วย ความฮ้อนนึกว่า แม่นตะเว็น10หน่วย ส่องมาพร้อมกัน ใส่ส้อมคือพอดีจักหน่อยลิงเล็กกะ ห้องอยู่ข้างล่าง เสากล้วยครับเสากล้วยพะนาวะ คอยก็ตอบลิงเล็กครับลิงเล็ก กินขนมเส้นครับกินขนมเส้น ลิงซื้อเข้ามาได้นี่ลิงบ่ได้เฮ็ดเอง ลิงเฮ็ดบ่เป็น กินเป็นอย่างเดียว กินเป็นอย่างเดียว อากาศร้อนมันบ่อยากดอกเขา จะกิน อยากกินแนวง่ายๆ แนวง่ายๆคือ ต้มมาม่าเส้นข้าวปุ้น ยำวุ้นเส้นยำหยังก็ได้สินะ กินหยังก็ได้ที่บ่แม่นข้าว ข้าวมันบ่อยาก มันร้อน ผักเนาะผัก คนที่ทานมักผัก เสียงรถไหม ขาไก่บ่ติ โอ้ยขาไก่นี่ไปแหนลังไม้ดอก <laughs> สำเนียงละเนาะครับ ขาไก่สิไปแหนลังไม้ อย่าลืมเป็นกำลังใจลิงเล็กด้วยนะคะคลิปหน้าพบกันใหม่